ตอนกิ่งหว้ายักษ์ครับผม ง่ายๆครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะมาทำการ ตอนนะครับตอน ต้นหว้ายักษ์นะครับพอดีผมตอนให้เพื่อนครับผมเคยตอนมะม่วงผ่านการตอนพวกมะนาวมาสมัยเรียนครับ แล้วก็ผมจะมาทำการตอน อุปกรณ์ก็มี นี่ครับผมอันดับแรกเลยนะครับเราก็ต้องเตรียม นี่ครับ เตรียมขุยมะพร้าวนะครับซื้อมาถุงละ20 บาท แล้วก็ซื้อมา ทำการแช่น้ำไว้ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับแช่น้ำครับ แช่น้ำไว้2 ชั่วโมงนะครับผมขุยมะพร้าว มะพร้าวก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ทำการแช่น้ำครับแช่น้ำในถังครับผมนี่ครับน้ำถังนี่ครับ แช่เอาใส่ถุงปุ๋ยนะครับผมใส่ถุงปุ๋ยแช่ไว้ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเพื่อนๆหรือท่านใดสะดวกก็ซื้อได้ครับมีขายทั่วไปนะครับกิ่งละ25-30 บาทแล้วแต่กิ่งใหญ่กิ่งเล็กนะครับ ไม่ใช่ครับคือแล้วแต่ต้นใหญ่เพราะว่าเขาส่วนมากเขาจะเพาะแบบเมล็ดครับมาว่ายักษ์ครับเพาะเมล็ดครับผม อันนี้ผมก็เอาแช่น้ำครับ แช่น้ำไว้เลยครับผมแช่น้ำไว้เลยครับใส่ลูกปุ๋ยนี้แช่ครับน้ำแข็งครับ ก็ให้น้ำเข้าครับ ถ้าไม่แช่มันก็ไม่มีความชื้นครับ ทำให้รากออกยากครับผมเราก็ต้องแช่เป็นธรรมดาอยู่แล้วครับผมแช่น้ำครับผม ผมจะละเอียดเลยครับอันนี้ผมจะสอนแบบละเอียดยิบเลย แช่ไว้เลยครับผมเดี๋ยวประมาณ2 ชั่วโมง ค่อยมาดูอีกครับ ที่เรารอ ขุยมะพร้าวนะครับที่เราแช่น้ำไว้นะครับ เราก็มาดูว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ในการตอน กิ่งหว้าต้นหว้านะครับมีอะไรบ้างนี่ครับนี่คือต้นหว้ายักษ์นะครับผม ต้นหว้ายักษ์อภินันทนาการจากสวนนะครับสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อนะครับผม นี่ครับปลูก ต้นใหญ่แล้วครับนี่ครับเป็นลูกเริ่มเป็นดอกนะครับผมนี่เป็นดอกแล้วครับลูกใหญ่ครับเป็นหว้าใหญ่หว้ายักษ์ลูกยักษ์ครับผม ระหว่างรอนะครับผม2 ชั่วโมงแช่น้ำไว้ก่อนนะครับแล้วก็ แช่น้ำไว้2 ชั่วโมงครับผมเดี๋ยวเอาขึ้นมาแล้วก็ค่อยว่ากันครับเอาใส่ถุงแกงนะครับเตรียมอุปกรณ์ก็มีเชือกฟางครับผมเชือกฟาง พร้อมที่มัดใส่ ขุยมะพร้าวนะครับใส่ถุงแกงอย่างนี้ครับถุงแกงประมาณนี้ครับผมถุงแกง ใส่ถุงแกงเรานี่แหละครับผมทั่วไป แล้วก็มีน้ำยาเร่งรากนะครับ น้ำยาเร่งรากอย่างดีนะครับผมนี่ ซื้อมา ขวดละ50 บาทนะครับมีขวดเล็กขวดใหญ่ด้วยครับ แล้วก็มีอุปกรณ์มีดครับผมมีดเอาไว้กรีดต้นนะครับผม กิ่งไม้ครับผมกิ่งหว้าครับ ต้องเพราะว่ามันสูงครับเราต้องมีบันไดครับต้องหาบันไดครับ ต้องเตรียมบันไดครับผม แล้วก็มีสำลีครับสำลีด้วยสำลีใช้คู่กับน้ำยาเร่งรากใช้เช็ดตรงที่เราตอนครับผมเราซื้อมาเผื่อไว้ด้วยครับถือว่าใช้เช็ดหน้าเช็ดอะไรได้ แล้วก็มีนี่ครับผมมีด อุปกรณ์ครับผมเตรียมไว้พร้อม อุปกรณ์นี้ซื้อก็300ครับซื้อ ไม่ใช่ถูกๆนะครับถ้าจะทำอะไรแต่อย่างครับเราต้องลงทุนครับผม ต้องทำแล้วก็กะปิครับกะปิซื้อทั่วไป15 บาทกะปิแล้วก็ มีน้ำครับน้ำเปล่าเอาไว้ผสมกับกะปิ ครับผม ก่อนเราก็มาเตรียมพร้อมกันเลยนะครับเราก็มาเตรียมพร้อมไว้ก่อนเลย เตรียมกะปิ โอ้ถุง อยู่แล้วครับแป๊บนึงครับเราใช้กะปิของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแต่ของผมซื้อตาเรือใบ ผมไม่ได้มาโฆษณาให้นะครับ ผมพูดถึงว่ากะปิอะไรก็ได้ครับกะปิ แกงอะไรนี่แหละที่เขาทำทั่วไป สำลี ใช้ประมาณ1ช้อนนะครับผมตักกะปิ ประมาณ1ช้อนครับผม1ช้อนช้อนแกงช้อนที่เรากินข้าวครับช้อนนี้ครับ ครับเราไม่มีขาตั้งกล้องเลยครับ แล้วก็ประมาณนี้ครับผม นี่ครับผม กะปิ ก็เป็นสารชนิดหนึ่งที่ทำให้รากออกดีนะครับ กะปิก็โอเคครับผม เปล่าเรานี่แหละครับเทลงไปครับ ใส่น้ำเปล่าประมาณนี้ครับประมาณครึ่งถ้วยครับผม ใส่น้ำเปล่า แล้วก็ทำการให้ผสมน้ำมาทำการ คนให้เข้ากันนะครับ นี่ครับแค่นี้เองครับผม ส่วน น้ำยาเร่งราก เราเอาไปสำลีทา ตอนจังหวะตอนขั้นตอนหนึ่งอีกขั้นตอนต่อไปครับขั้นตอน ที่เราจะเอา สำลีไปเช็ดกับตอนที่เรากรีดเอามีดกรีดออกครับผม นี่เราก็มา ทำให้มันเข้ากันกะปิกับน้ำเปล่าครับผมละลายให้เข้ากัน ครับ พอดีเพื่อน สั่งครับผมก็เลย ทำแล้วก็ผมก็อยากจะ ถ่ายทอดให้กับพี่น้อง คนที่สนใจคนที่ติดตามครับผมได้รู้ครับว่า ตอนมันไม่ได้ยุ่งยากครับตอนถ้าเราขยัน ครับแต่ส่วนมากเขาจะเพาะเมล็ดครับผมเมล็ดก็เขาขายอยู่ที่ตลาดก็ ผมถามก็35 บาท25 30แล้วแต่ครับผมแล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่นะครับเขาใช้เมล็ดครับเมล็ดก็โตเร็วครับเมล็ดโตเร็ว ครับมะพร้าวครับผม ขุยมะพร้าวผม แช่น้ำไว้แล้วครับ แช่น้ำไว้แล้วแล้วทีนี้ผมก็จะเอา ราดเลยครับนี่เอาราดเอาเทราดขุยมะพร้าวครับ น้ำยาเร่งรากครับผสมน้ำด้วยครับ มดคันเยอะครับโอ้ ผสมน้ำด้วยครับผม นี่ครับ ผสมน้ำ30 ซีซีครับนี่เทราดเลยครับนี่ แล้วก็เอาสำลีชุบตรงกิ่งที่เรา ควั่นครับผม เราใส่ตัวนี้ด้วยนะครับเทน้ำยาเร่งรากครับผม แล้วเราผสมกะใส่2ฝาครับ1ถังนิดๆนะครับผม1ถังน้ำครับ นี่ครับผมเทลงขุยมะพร้าวเลยครับผมนี่ เทราดเลยครับ หัวบัวไม่มีครับหายไปไหนไม่รู้ แล้วเทราดเลยครับผม เทราดแล้วก็ทิ้งไว้ครับ แล้วก็ แค่นี้พอแล้วครับเร่งรากครับ นี่ก็น่าจะเกินพอครับผม แล้วก็เทราดเลยครับผมเทราดเลย เทราดเลย เรือน้ำก็ไหลออกไป แค่นี้พอแล้วครับ เราเลือกนะครับกิ่งประมาณนี้ครับผม กิ่งประมาณนี้ครับแต่ว่าเรา ถือวางกล้องไม่ได้เลยครับผม ก็ใช้ประมาณนี้ครับ ยาวๆหน่อยครับ แล้วเราก็จะทำการคว้านครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับผม รอบเลยครับผมเอามีดคว้านรอบเลยครับนี่ ประมาณ กะเอาเลยครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็เราเอาเยื่อออกด้วยครับแล้วขูดเยื่อออกด้วยครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผม ควันนะครับนี่แล้วก็เราก็ขูดครับขูดเอาเยื่อออกครับผมขูดเยื่อบางๆนี่ครับ มดเยอะเลยครับโอ้มดเยอะครับนี่ เขาให้เห็นขาวๆเลยครับขูดเอาเยื่อออกเลยครับ ขูดรอบครับผมขูดรอบเลย ขูดออกให้หมดเลยครับ มดเยอะครับผมต้องโทษนะครับเครื่องมือไม่พร้อมครับ มันสูงเลยครับ ขูดออกเลยครับผมโอ้ได้แค่นี้นะครับผมมดเยอะครับ ครับขูดไว้ครับทิ้งไว้ประมาณ1 นาที2 นาทีครับผมนี่ มดเยอะครับโอ้ ครับผมเราเอาสำลีชุบน้ำกะปินะครับนี่กะปิ น้ำกะปิ โอ้กลัวตกแล้วครับสูงด้วยครับนี่ แล้วก็น้ำยานี่รากค่อยทาอีกครับแล้ว เราเอาไปจุ่มแล้วก็ทาตรงนี้ครับผมนี่ ทาตรงนี้ครับ ทาตรงนี้ครับ ตรงที่เราควันครับเราก็ทาครับผมทา แล้ว ก็ แล้วเอามดแดงออกก่อนครับผมโอ้มดแดงเยอะครับ มดแดงเยอะครับผมตายแล้วครับมันเยอะครับผมขึ้นไม่ได้ครับกลัวตกแล้วก็เอาน้ำยาเร่งรากนี่จุ่มเลยครับนี่จุ่มนี่จุ่มเทใส่ตรงที่เรา เฉือนครับตรงที่เราอันนี้ครับผมได้แล้วครับนี่ น้ำยาเร่งราก อีกขั้นตอนหนึ่ง แล้วก็ ทำการเลยครับทำการแสดงครับผมแล้วก็ทำการแสดงเลยครับทำการแสดง มดแดงเยอะจริงด้วยครับดูครับ มดแดงเยอะมากเลยครับผมโอ้ ขึ้นไปทำการแสดงนะครับทำการ ตอนครับผมทำการตอนกิ่งครับผม ไม่ได้ง่ายนะครับแต่ละอันครับไม่ยากครับถ้าไม่มีมด ถ้ามันไม่สูงก็ง่ายอยู่ครับผม แล้วก็ทำการแสดงนะครับผมนี่ เอาอีกครับ นี่ มดแดงดูครับเต็มเลยครับผมโอ้ยนี่ครับแล้วก็ทาน้ำยาเร่งรากไปเลยครับนี่ เราไม่ต้องกลัวมันเจ็บหรอกครับมดแดงมันเยอะนะ แล้วก็ทาพอมันมาทาไป แล้วก็ออกไป มดแดงเยอะ นะครับผมขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะครับมดแดง นี้ได้ครับ ไม่ถึงเฉพาะกิ่งตอนนี้นะ ผมจะหากิ่งตอนข้างล่างเผื่อมีครับแต่ว่ามันมีแต่อ่อนๆครับ นี่ครับผมก็มัดไว้อย่างนี้ครับนี่มัดไว้แน่นๆเลยครับนี่ มัดไม่ให้ดิ้นเลย มัดไว้แต่ว่ามันก็ยังมีนี่ครับแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ก็พอได้อยู่ มัดแน่นๆเลยสองข้างครับเชือกฟางสองอันนี่อันนี้มันมีอยู่สามอันนี้มัดตรงปากถุงครับ ครับทำแบบนี้แหละครับผมนี่ แล้วก็มัดไว้เอาไปครอบกับไอ้ตรงที่เราตอนครับตรงที่เราอันนี้ครับแค่นั้นเองครับนี่ง่ายๆกิ่งใหญ่กิ่งนี้สวย ลองดูครับผมจะเป็นยังไงครับ ประมาณ15 วันหรือเดือนหนึ่งก็มาดูกันครับผม พี่น้องครับฝนตกฟ้าห้องฟ้าเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยคุณ มาเลยพี่น้องได้ผมก็ทำได้ทำนี่แหละครับพี่น้อง มดแดงมันหลายครับพี่น้องบ่มีขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องบ่มี อันมันเสียครับผม นี่พี่น้องครับผลงานก็จังที่แหละครับนี่เฮ็ดจังที่แหละ บ่ได้งามหรอกครับผมแต่ขอให้ออกหักครับพ่อครับพี่น้องเอ้ย ครับผมมาฝากพี่น้องสำเนียงครับ ตอนกิ่งหว้ายักษ์ครับผม ง่ายๆครับ ครับผมฝนตกครับดีครับที่ตอนกิ่งแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับตอน ลืมครับไม่รู้จะออกหรือเปล่าครับ บางครั้งก็โดนตรงตาบางครั้งก็ไม่โดนครับ มดมันเยอะครับมันไม่ทันจริงๆครับผม ผิดถูกว่ากันใหม่ครับผมเพราะว่าผมก็ ผ่านการตอนมาเคย มันก็นานแล้วนะครับ ต้นหว้ายักษ์